ต่อไปจะเป็นการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานะครับ เมืองร้อยเกาะเกมนะครับ พร้อมจะปล่อยตัวเวลานี้นะครับ คันหน้านี่โอเลี้ยงนะครับ ฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ ดูนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ตอนนี้ นักกีฬาพร้อมปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้
ขอเสริมนิดนึงผู้จัดการทีมต่างๆนะครับ ให้ผู้จัดการทีมกับช่างเข้าในจุด service team นะครับ ใส่ ID card ผู้จัดการทีมที่ไม่เข้าร่วมประชุม ไม่มีสิทธิ์ประท้วงตามกฎของการแข่งขันนะลองอ่านนิดนึง
ตอนนี้
5 ทีไอ้3 10 วิเริ่ม
เตรียมตัวนะครับ ปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ตอนนี้ จะปล่อยตัวนักกีฬานะครับ เมืองร้อยเกาะเกมนะครับ รุ่นเสือภูเขานะครับ
สมาธินะครับ15 วิ เตรียมนะครับเตรียม5 4 3 2 1
ไปไปไป
ไปครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โห ใส่กันเต็มเหนียวเลยครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันช่วงอีกช่วงนึงครับ